วันนี้ก็ได้ปลาอินทรีมาเลยครับปลาอินทรีส่งเพิ่งมาถึงนี่แกะกล่องเลยแกะกล่องปลาอินทรีตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวจะแกะดูว่าความสดขนาดไหนเป็นปลาอินทรีจากจันทบุรีนะครับจากจันทบุรี แล้วก็มาจากไอเรือเรือธรรมชาตินะครับเรือเรือแบบอวนเล็กนะครับวันต่อวันที่เอาขึ้นมานะครับแล้วก็มาทำปลาอินทรีนะครับจะสดขนาดไหน น่ากินขนาดไหนนะครับติดตามดูว่าเป็นธรรมชาติจากท้องทะเลจันทบุรีเนี่ยเพิ่งส่งมาครับเพิ่งส่งมาตัวนี้ก็กิโลกิโลหนึ่งขีดนะครับดูดิครับความสดความสวยหอมมากครับตัวใหญ่ใหญ่นะครับเนี่ยหนึ่งกิโลหนึ่งขีดเดี๋ยวจะนำไปทอดนะครับว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะครับปลาอินทรีจากจันทบุรี ทานทานปลาอินทรี เนื้อสดสวยมาก เนื้อสดสวยเพราะว่า ลงเกลือไม่กี่วันลงเกลือไม่กี่วันเดี๋ยวจะหั่นแล้วก็จะนำไปทอด จะได้รู้ว่า งานก็ไม่ยากนะครับงานก็ไม่ยาก หอมนะครับหอมปลาอินทรีอันนี้นะครับ ที่ทำไว้เนี่ยต้องจองนะครับเพราะว่าเรือประมงที่ทำเอาเข้ามาเนี่ยวันหนึ่งได้ไม่กี่ตัวนะครับถ้าใครสนใจก็ต้องจองนะครับจองเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรไว้ให้นะครับเบอร์โทรมาศูนย์แปดหนึ่ง หกหนึ่งสอง ห้าห้าสองสามครับดูเนื้อปลาครับดูเนื้อปลาออกมาเป็นสีชมพูเลยนะครับออกมาเป็นสีชมพูเดี๋ยวจะทอดนะครับ ต่อไปก็เอาน้ำมันใส่ในกระทะนะครับ ใส่ในกระทะเวลาทอดนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงแต่ให้ให้น้ำมันเนี่ยท่วมชิ้นปลานะครับ ท่วมชิ้นปลา เอาเนื้อปลาใส่โอ้ ทอด หอม แล้วโอ้โห ออกมาสวยมากหอมกรุ่น อืมใส่จาน เสร็จเรียบร้อย ปลาอินทรีจันทบุรี อินทรียำอร่อยอร่อย สดสดจากทะเลจันทบุรี